ครับสาธุครับท่านสมยศแก้วปฐมรัศมีผู้เดินมรรคระดับวิชาพระอนาคามี ในส่วนของวิชาปฐมฌานครับเชิญครับอาการภายในจิตท่านเป็นยังไงบ้างครับสาธุ
ครับกราบน้อมกราบโมทนาสาธุครับ อาการภายในจิต
ดังๆหน่อยนะครับใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆโทรศัพท์หน่อยนะครับ
น้อมกราบโมทนาสาธุครับ อาการภายในจิตข้าพเจ้า วันนี้ข้าพเจ้า เคลียร์พื้นที่โดยการ สำรวมอินทรีย์ดับผัสสะด้วยมรรค วิธีหนึ่งทำด้วยอนุสาสนีปฏิหาร อยู่ที่ปลายจมูกนะครับ เกิดนิวรณ์ห้า ฟุ้งไปในอดีตเรื่องเมื่อวานข้าพเจ้าท่องดับผัสสะ อย่างต่อเนื่องอยู่ที่ปลายจมูกนะครับ นิวรณ์ห้า สงบลงชั่วครู่นะครับ แล้วก็เกิดฟุ้ง ไปใน อดีตและก็อนาคตนะครับ ข้าพเจ้าก็ท่องดับผัสสะ โดยไม่ได้สนใจนะครับอยู่ที่ปลายจมูกต่อเนื่อง นิวรณ์ห้า ก็สงบลง กายก็ตั้งตรง มีความสบายกาย สบายใจชั่วครู่ ก็ จะมีวิตก วิจารนะครับ แล้วก็ มารเข้าสิงกายพรหม ทำให้ข้าพเจ้า ก็ขยับเท้าข้อเท้าซ้ายอยู่ 2-3 ครั้งนะครับ ข้าพเจ้าก็ ท่องดับผัสสะ ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็เกิดเพื่อนสอง ชวนคิดนะครับข้าพเจ้าก็ท่องดับผัสสะ อย่างต่อเนื่องอยู่ที่ปลายจมูกนะครับ ก็ปรากฏมีตัณหา คอยกระซิบ ให้ ข้าพเจ้าดูเวลาข้าพเจ้าก็ ขาดสัมปชัญญะนะครับก็ลืมตาแล้วก็ขยับกายดูนาฬิกา จากนั้นข้าพเจ้ารีบสำรวมอินทรีย์ใหม่นะครับ แล้วก็ท่องดับผัสสะ ด้วยอนุสาสนีปฏิหารนะครับอนิจจังทุกขังอนัตตา เนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสวัตตา อยู่ที่ปลายจมูกนะครับอย่างต่อเนื่อง ตัณหาคอยกระซิบ กับเพื่อนสองเขาจะเกิดเป็น ระยะ ระยะระยะนะครับวันนี้ เขา ก็ไม่ดับนะครับพอดับปั๊บก็เกิดมากนะครับวันนี้จนข้าพเจ้า เวลาข้าพเจ้าก็เจริญเมตตานะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ
ครับสาธุ นะครับก็คือสิ่งที่ท่านได้กล่าวทำมาเนาะ ก็เป็นธรรมที่ มีการเกิดปรากฏที่ดีขึ้นนะครับแต่ส่วนที่ ต้องแก้ไข นะครับการที่ เดินทางมาจนทั้งนิวรณ์ห้าเริ่มกำลังอ่อนลงจนทั้งสงบไป ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมย่อมยังธรรมทั้งหลายให้บริสุทธิ์ก็เกิดตก ใจ จนกระทั่งทำให้มีตกใจ ก็กำลังเข้า
น้อมกราบ ขอโอกาสครับข้าพเจ้าไม่
สภาวะของจิต
น้อมกราบขอโอกาสครับ
นะครับ ทำให้ท่านเกิดการทรมาน
ข้าพเจ้าไม่ได้ยินเสียงครับ
เจ็บปวด แข้งขาของท่าน จะมีการขยับ เมื่อมีการขยับปุ๊บเนี่ย มันเข้าสิงได้ปุ๊บเป็นรูปแบบทันที เพราะฉะนั้นหลังจากนี้หลังจากที่ท่านกล่าวแล้ว มันเข้าสิงแล้วหมดสภาพ เนื่องจากการใช้กำลังเป็นจุดเป็นระยะของไม่มี ที่กล่าวมา เมื่อไม่มีการใช้กำลังที่สะสมมาทั้งหมดที่ได้ทำมาระหว่างวัน ไม่มีกำลังแล้ว ไม่สามารถต่อสู้กันได้นะครับ ดังนั้นท่านสิ่งที่ต้องแก้ไขคือจุดชาร์จกำลัง จุดชาร์จกำลังอยู่ตรงไหน เมื่อก่อนเข้าสู่สภาวะเคลียร์พื้นที่ ใช้กำลัง พอเข้านั่งสมาธิใช้กำลังวันนี้ว่านห้าหลังต้องใช้กำลัง เกิดองค์วิตกวิจารณ์ใต้ยันต้องใช้กำลัง เกิดมารเกิดปิติเข้ามาต้องใช้กำลังไม่งั้นมารสิ่งได้พบปุ๊บเนี่ย ท่านไม่มีสภาพแล้ว ผู้เดินมรรคทุกท่านจะเหมือนกันหมด ไม่ใช้กำลัง และข้อสำคัญอย่าขยับ นั่นจะต้อง สร้าง นะครับสร้าง ขันติบารมี นะครับอย่าขยับเพราะเขาต้องการให้ท่านขยับเพื่อให้สมาธิเคลื่อน เพื่อต้องการให้ท่านขยับเพื่อให้สมาธิเคลื่อน ต้องการให้ขยับ ต้องการให้เกา ต้องการให้ลืมตาต้องการให้ขยับตัว เพื่อให้สมาธิเคลื่อน ผู้ที่ยังเดินมรรคอินทรีย์ไม่แข็งแรง เมื่อขยับปุ๊บ ลืมตาปุ๊บ หันซ้ายหันขวาเกายุยิสมาธิเคลื่อนหมดครับ แต่ครูบาอาจารย์ที่บรรลุธรรมถึงองค์วิมุตติแล้ว เดินทางเข้าสู่องค์วิชา ใช่ไหมจากองค์วิชานุจนจบปริญญา ขยับได้ ไม่มีปัญหา สมาธิเคลื่อนได้ยากมากเพราะว่าอะไร บรรลุกายคตาสติที่แท้จริง ของท่านยังไม่ได้บรรลุตรงนี้เป็นการสร้างพื้นฐานก็ขยับซะแล้ว และกายคตาสติจะเกิดการ สะสมไม่ได้ เห็นไหมดังนั้นนี่คือพื้นฐานนะครับเป็นพื้นฐาน ถ้าท่านขยับโน่นขยับนี่แล้วท่านจะไปอยู่กับสภาวะที่เป็นปัจจุบันไปได้เลย เพราะเขาจะไหลตามความเพลิน พอขยับปุ๊บทุกอย่างมาหมด นั้นสิ่งที่แก้ไขคือจุดใช้กำลังสองอย่าขยับเขยื้อนเด็ดขาด แล้วสังเกตตัวเองไหมว่า ขณะที่ท่านกำลังเดินมรรคอยู่ไม่ปรากฏการเกิดขององค์สุข ก็ฌานที่สามไม่ได้ อาการภายในจิตขององค์ฌานที่สามยังไม่ได้องค์ที่สี่ยังไม่ปรากฏ แต่ความเพลินจะเข้ามาแทน การไหลตาม ใคร ตามกิเลสตามมาร นั้นสิ่งที่กล่าวที่ต่อจากนั้นเป็นเรื่องของมารหมด เป็นเรื่องของมารแต่ว่า ก่อนนั้นท่านจะเป็นเรื่องผสมเป็นลูกผสมระหว่าง มารกับ ระบบของภริยา เพราะฉะนั้น ระบบของภริยามีกำลังมา1 2แล้ว อาการก็มา1 2แต่3เสร็จเขา ตรงนี้ท่านก็ไปแก้ไขพอเข้าใจไหมครับแบบนี้
พอเข้าใจครับแต่ข้าพเจ้าขอ
เป็นไงแก
เรื่อง การชาร์จกำลังนะครับทำยังไงครับ
ใช่ สาธุ เพราะฉะนั้นท่านจะเดินมรรคโดยไม่มีกำลังท่านจะเดินยังไง การเดินทางไกลต้องมีอาหาร และอาหารเขาคือ อนุสาสนีปัญหาของผู้เดินมรรค อาหารของอวิชชาก็คือกิเลสทั้งหลายแหละ เห็นไหม เพราะฉะนั้น อวิชชา อยู่ตลอดเวลา มารนั่นแหละอยู่ตลอดเวลา อยู่กับท่านตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเขามีกำลังอยู่ตลอดเนื่องจากอะไรเขาตั้งมั่น เขาตั้งมั่นพระองค์ยังใช้คำว่าเมื่อวิญญาณนั้นอะไร
ตั้งมั่นแล้วเจริญขึ้นแล้ว
ความอย่าง
ย่อมอย่างลงเป็นนามรูป
ถูกต้องเพราะนั้นเขาจะต้องตั้งมั่นเจริญอยู่ตลอดเวลาเนื่องจากเขาอยู่ในสภาวะของ อายตนะ ทั้งเปิดและปิดอยู่ด้วยกันทั้งนอกและในก็คือเจโตสัมผัสเจโตผัสสะ อยู่ด้วยกันตลอดท่านขยับปุ๊บใช่เจโตผัสสะไหม
ใช่ครับ
แล้วที่ผุดขึ้นมาใช่เจโตสัมผัสไหม
ใช่ครับ
นี่ไง เขาอยู่ตลอดนะถ้าท่านขยับตรงไหนถ้าท่านไม่ขยับต่อสู้ด้วยขันติบารมี เจโตผัสสะไม่เกิดไง เห็นไหมท่านก็ลบ แค่เจโตสัมผัสก็คือสภาวะที่เป็น อยู่ภายในเท่านั้นนี่ท่านไปรับภายนอกแล้วก็ไปกับเขาไง รู้ยังความผิดพลาด
ครับ
เพราะฉะนั้น ท่านจะต้องชาร์จกำลังเพื่อให้มีกำลังด้วยเพราะท่านเดินทางไม่ชาร์จกำลังท่านจะเอาอะไรกินน่ะ การเดินทางไกลนี่แหละ1 ชั่วโมง ท่านไม่มีอาหารและน้ำเลย ถูกไหม ท่านจะไปยังไงอ่ะ นะครับ ตรงนี้ก็กลับไปแก้ไขใหม่ สิ่งที่แล้วมาก็แล้วไปไม่ต้องไปสนใจเขา แต่ของใหม่ ทำใหม่ทำให้ดีทำให้ถูก ครับ ของใหม่ต้องทำให้ดีต้องทำให้ถูก ถ้าทำไม่ดีทำไม่ถูกก็ไปไม่ได้ ก็จะติดอยู่อย่างนี้แหละครับ ไปต่อไม่ได้ เข้าใจไหมครับแบบนี้
เข้าใจครับผม
เพราะนั้นอาหารของนิวรณ์ห้า อาหารของกิเลสทั้งระบบเขาก็มีอะไรกาวลีกาลาหาร หยาบและละเอียด คือเจโตสัมผัสเจโตภาษานั่นแหละ เอาละเอียดลึกลงไป นะครับ ทั้งใกล้และไกล นะครับเป็นการภาษาทั้งละเอียดและหยาบอยู่ด้วยกันหมดตรงนี้แล้วก็มีการ สภาวะองค์ที่สองก็คือผัสสะอาหารคืออาหารอวิชชาทั้งระบบ ที่ท่านมีการขยับและเยื่อนเนี่ยเขารวมอยู่ด้วยกันหมด ใช่ไหม เป็นการสัมผัส แต่กะวลีการอาหารอยู่ทั้งภายในและภายนอก ละเอียดและหยาบใกล้และไกล แล้วก็มโนสัญเจตนาหารเนี่ยแม่พงก็แยกเข้ามาอีก ให้รู้ ว่าสิ่งที่เป็นมโนที่เก็บไว้ข้างในก็พูดขึ้น แล้วก็วิญญาณอาหารมีการเคลื่อนอยู่ตลอดเวลาทำงานอยู่ตลอดเวลา พอเข้าใจอย่างนี้
เข้าใจครับ
มีคำถามไหม
ก็ มีครับ ข้าพเจ้าดับผัสสะด้วยอนุสาสนีปฏิหารอย่างนี้ถือว่าเป็นการชาร์จกำลังไหมครับ
ถูกต้อง ก็ที่ท่านดับอยู่นะเป็นการใช้กำลัง ถ้าท่านไม่ดับแล้วท่านจะกำลังที่ไหน อนุสาสนีนะก็คือการใช้กำลัง คือการดับผัสสะทั้งระบบ เพื่อให้เป็นผู้ชำนาญในจิต นะ เข้าใจไหมอย่างนี้
เข้าใจแล้วครับ
ก็ไปแก้ไขก่อนนะครับไปแก้ไขก่อน แล้วเดี๋ยวก็พอมาเดินมรรคแล้วก็จะเกิดผลเองแต่อย่าไปหวัง ว่าจะเกิดเมื่อไหร่จะอะไรเมื่อไหร่ไม่ต้องทำอย่างเดียวมีหน้าที่ทำได้ฟังคลิปท่านนั้นละมนหรือเปล่า
ได้ฟังครับ
ต้องฟังแล้วจะได้เข้าใจแล้วก็จับประเด็นให้ถูก ก่อนหน้านั้นก็ ท่านก็จะเป็นผู้ที่สอดแทรกแซงเสือก เป็นผู้ที่ร้องไห้ฟูมฟาย เป็นผู้ที่จะเดินออกจากการเดินมรรคอย่างเดียวไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ไม่ปฏิบัติแล้ว ใช่ไหมทั้งครอบครัวทั้งกิจการงานการค้าโดนมารถล่มแหลกลานเละตุ้มเป๊ะ นะทั้งญาติ สายโลหิต นะทั้งผู้ใกล้ชิดก็เอื้อมละอากันหมดแต่สุดท้ายเห็นไหม เมื่อท่านเจ็บป่วยผ่าตัด ท่านก็ฮึดสู้ขึ้นมา ทุกอย่างจึงกลับหมดเลยเปลี่ยนสภาวะทันทีเนื่องจากท่านจับจุดได้ในการดับผัสสะ ซึ่งเป็นเรื่องดี นะครับตอนนี้ก็ได้ฟังคลิปท่านแล้วเป็นไง ต่างกันกับเมื่อก่อนไหมพอจะจำได้กันไหม
ก็ต่างมากครับ
ต่างมากใช่ไหมเพราะว่า ท่านได้บรรลุธรรมในวิชาปฐมฌาน เพราะฉะนั้นเมื่อบรรลุวิชาปฐมฌานได้ปุ๊บ วิชาที่เหลือก็ไม่ยากแล้วเราถึงบอกว่าจะต่างกันแค่พระสูตรนะในการท่อง นอกนั้นสบายมาก เนี่ยอย่างของวิชาอนุบพนิโรธสูตรเนี่ยเรายังไม่ได้โทรคุยกับท่าน นะยังไม่ได้โทรคุยแต่ก็ท่านก็ผ่านแล้วล่ะ ดูจากสภาวะก็ผ่านแล้วล่ะเดี๋ยวเราก็จะโทรไปหลังจาก สนทนากับท่านแล้ววันนี้ภายในวันนี้ต้องโทรไป นะครับดูแล้วก็ไม่ได้ยากสำหรับท่านแล้ว นะครับ ก็สู้ต่อไปนะครับสู้ต่อไปเพื่อจะได้ถึง ธรรมและจะต้องท่องขึ้นทำขั้นตอนให้ได้ นั่นคือแสงสว่างที่จะนำพาท่านไป และการดับผัสสะใช้กำลังอยู่ที่ดอกจันทั้งหมดที่เขียนไว้ให้แล้ว นั่นแหละดอกจันนั่นแหละใช้กำลังดอกจันนั่นแหละใช้กำลัง ขั้นตอนขึ้นธรรมที่มีนั่น และท่านจะไม่พลาด แม้3 ครั้ง5 ครั้ง7 ครั้ง9 ครั้งหรือมากกว่าจนกว่าเขาจะโล่งโปร่งเบาเย็นสบาย แค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรยาก เห็นไหมพอขึ้นทำข้อที่1ดับผัสสะไม่เรียบร้อยพอจบข้อ1ปุ๊บดับผัสสะกรใช้กำลังแล้วถึงไปข้อที่2ข้อที่2เสร็จดับผัสสะกร ถึงไม่ได้เขียนไว้ถ้ากำลังไม่พอก็ต้องหยุดดับผัสสะ เห็นไหมครับเพราะบางท่านกำลังพอบางท่านไม่พอแต่ส่วนใหญ่ก็จะพอกันหมด นะครับ แต่เราดับเพิ่มเพื่อความปลอดภัยของตัวเองไม่เป็นไร เห็นไหมเข้าใจยัง
เข้าใจนะครับ
ของง่ายๆทำกันยากหมดนะเที่ยวนี้เอาให้ได้สักที ไม่ได้ยากแล้วนะครับไม่ได้ยากแล้วนั้น อะไรที่เป็นปฏิปักษ์ ต่อธรรม ที่พระองค์ทรงตรัสก็หยุดเสียเลิกเสีย เพราะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีใครช่วยท่านได้เลยนะ มีท่านที่เท่านั้นที่จะช่วยตัวท่านเองได้เมื่อท่านบรรลุได้ท่านถึงจะไปช่วยผู้อื่นได้ ด้วยการบรรลุธรรมสูงสุดถึงจะไปใช้สมาธิ ที่จะไปบังคับจิตด้วยจิต แล้วเปิดประตูอมิธรรม เพื่อผู้นั้น จะได้ไม่ลงนรกเดรัจฉานเป็นวิสัยได้นะครับ เพียงแต่เขามีศรัทธาแล้วก็น้อมเข้ามา โดยเขาไม่เข้ามาปฏิบัติก็ไม่เป็นไรแค่เขาน้อมเขาฟังท่าน ท่านพูดให้ฟังแล้วบังคับเลยได้อันนี้คือสูงสุดในการบรรลุ ที่สามารถทำได้ทุกๆพระองค์ตอนนี้ที่บรรลุกันแล้ว สามารถทำได้นะครับ นะเพราะนั้นมรรควิธีอุโมงค์ปรับเปลี่ยนระบบหมด นะครับ ในอดีตไม่ได้ต้องท่องดับปัสสะต้องเข้ามา ฝึกกันเป็นเดือนๆในนี้ไม่ต้อง แค่น้อมใจเชื่อพระองค์ก็ตรัสแล้วน้อมใจเชื่อ เพราะอะไรถึงทำได้เพราะมรรควิธีบริบูรณ์ ในส่วนที่สามารถกระทำได้ต่อเนื่อง ด้วยบารมีธรรม องค์ปริญญาสูตรได้บังเกิดขึ้นแล้วและมีผู้เดินตาม และมรรควิธีได้บริบูรณ์ที่ ท่านนฤมลเป็นท่านแรก นะธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายให้บริบูรณ์ ที่เราเคยพูดไว้ต่อไปจะ บรรลุง่าย บรรลุกันง่าย ถ้าท่านท่องและปฏิบัติถูกต้อง นะครับ เจริญเร็วเสื่อมเร็วเช่นกัน จะบรรลุกันเร็วช้าเร็วอยู่ที่พระสูตรเท่านั้น บัดนี้ก็ได้เกิดขึ้นแล้วเกิดปรากฏแล้ว เป็นการปรากฏการเกิดที่สวยงาม นะครับ เอาละวันนี้มีคำถามเพิ่มเติมไหมท่านสมยศแก้วประทุมรัศมี
ไม่มีครับ
ไม่มีก็กลับไปเดินมรรคแล้วก็ไปทวนนะครับจด ผ่านอายตนะ ผู้ใดไม่จดผ่านอายตนะ อย่าหวังว่าจะทำได้ เพราะนั้นทุกอย่าง ต้องจดผ่านอายตนะเพราะอายตนะจะเป็นสิ่งที่ท่านได้เจอได้สัมผัสภายในจิตของท่าน เนี่ยท่านไม่ใช้อายตนะจด แต่มันระลึกระลึกเอา ไม่มีทางหรอก มันไปเถอะ นะครับเพราะนั้นสิ่งที่สำคัญต้องจด เรียนหนังสือธรรมดายังจดเลยนี่เรียนกับพระอริยะ เรียนความเป็นสภาวะที่จะถึงพระนิพพานไม่จดซะแล้ว นะครับไม่ได้ ต่างกันลิบลับ ต้องจด ครูบาอาจารย์ บรรลุกันมาก็จดกันทุกพระองค์นะ ไม่จดกันมัวหมองอยู่อย่างนั้น ใช่ไหมล่ะ ก็ไม่สามารถที่จะทะลุทะลวงบรรลุธรรม ละเอียดยิบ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 ได้ นะครับ เอาละนะอนุโมทนาสาธุครับสวัสดีครับท่าน สมยศแก้วปทุมรัศมีผู้เดินมรรคในหลักวิชามานาคามีในส่วนของวิชาปฐมฌานสาธุครับสวัสดีครับสาธุ
กราบโมทนาสาธุครับครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
สาธุ